อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับผมและช่องกุรุดิต King Surname อีกครั้งนะครับ ทุกคนคงเห็นต้นไม้ที่ผม นำมาให้ รับชมกันวันนี้นะครับ ถูกแล้วครับ อันนี้คือต้นกระท่อมครับ สืบเนื่องจากเมื่อปีที่แล้ววันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม เป็นวันปลดล็อกกระท่อมไทยนะครับ ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วผมก็เลย นำมาให้ดูเฉยๆครับ อันนี้ไม่มีอะไร ผมเชื่อว่าหลายๆคนแล้วก็รวมทั้งตัวผมนะครับ ตั้งหน้าตั้งตารอให้ถึงวันนี้ วันที่ เก้า มิถุนายน เพื่อที่จะปลดล็อก พืชอีกชนิดหนึ่งให้เป็นสมุนไพรนะครับ จากที่เป็นสารเสพติด อะไรครับ นั่นก็คือ กัญชงกัญชานั่นเองครับ ถ้าพูดถึงกัญชงและกัญชานะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง แต่ว่ามันเป็นพืชประเภทเดียวกัน ออกฤทธิ์ก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าวันนี้ผมจะไม่นำมาพูดให้ฟังนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องปลดล็อกเฉยๆ ปลดล็อกสารเสพติดครับ จากสารเสพติดเป็นพืชสมุนไพรของไทย อีกชนิดหนึ่ง
จดแจ้งปลูกกัญชากัญชงผ่านแอปปลูกกัน เก้า มิถุนายนนี้ นายแพทย์วิทิต สฤษฎีชัยกุล รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยว่า หลังปลดล็อกกัญชากัญชงพ้นจากยาเสพติด ซึ่งมีผลในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ ทุกคนสามารถปลูกได้โดยไม่ต้องขออนุญาต ทั้งกรณีปลูกใช้เองหรือปลูกในเชิงพาณิชย์ เพียงแต่จดแจ้งผ่านแอปพลิเคชันปลูกกันของอย.สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android หรือจดแจ้งผ่านเว็บไซต์เพียง สาม ขั้นตอนง่ายๆ คือ หนึ่ง ลงทะเบียน สอง จดแจ้งตามวัตถุประสงค์ สาม รับเอกสารจดแจ้งอิเล็กทรอนิกส์
ผมก็พลาดไม่ได้ครับ มีต้นกัญชาหรือกัญชงไม่แน่ใจนะครับ ให้ทุกคนได้ รับชมกัน แล้วก็ลองมาวิเคราะห์กันครับ ว่าต้นนี้มันเป็นกัญชาหรือกัญชง ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจ ลองมาดูกันเลยครับ เป็น ต้นที่ผมเพาะเมล็ดไว้นะครับ ตอนนี้ก็จะถูกกฎหมายแล้วครับ อันนี้ครับ ดูเลยครับ เอามาให้ดูครับ นี่ครับ เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ต้นเล็ก ผมมีอยู่สองกระถาง เป็นการเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็ต้นนี้ครับ อึ๊บ อืม วอนผู้รู้ช่วย คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าอันนี้จะเป็นต้นอะไรกัญชงหรือกัญชา สำหรับวันนี้ก็ปลดล็อคเรียบร้อยแล้ว เป็นพืชสมุนไพรถูกกฎหมายแล้วนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับสำหรับท่านที่มีความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรชนิดนี้ กัญชงหรือกัญชาครับที่ผมมีอยู่ ช่วยหน่อยครับ สนุกสนุกกันครับ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อ แสดงความยินดีกับ ผู้ที่นิยมสมุนไพรชนิดนี้ครับกัญชงกัญชา อารมณ์ดีกันทุกวันนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอกาสหน้าถ้ามีพืชสมุนไพรอะไรที่ ดีๆก็จะมานำเสนออีกครั้งแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.